弟子进学，拜见燕四爷。
你可知道，女子送男子荷包是什么意思？那你是什么意思？
学生对老师的那种意思，意思意思。
考场如战场，坚持就是胜利。
好，继续。
更上一个台阶。
四爷，这大清早的，就你们二人在此练功。
那我，
你当如何？
我，我给你养老送终。
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำซีรีส์เรื่องศิษย์สาวป่วนสำนักนะครับ ซึ่งก็ออกอากาศให้ได้รับชมกันไปแล้วในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน กับผลงานเรื่องใหม่ของจ้าวลู่ซือประกบคู่กับสวีไคเฉิงนะครับ ในเรื่องศิษย์สาวป่วนสำนัก แค่ชื่อก็เดาได้แล้วนะครับว่าน่าจะฮาไม่เบาเลยนะครับ ศิษย์สาวป่วนสำนักก็ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันของสำนักฮวาเซียนสือนะครับ ซึ่งก็กำกับโดย สวีเพ่ยซาน ก็จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุค ช่วงเวลาการถ่ายทำก็เดือนกันยาถึงธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะออกอากาศทาง We tv และยัวคู จำนวนก็ สามสิบหก ตอนนะครับ ส่วนนักแสดงนำก็จ้าวลู่ซือก็รับบทเป็นสางฉีนะครับ สวีไคเฉิงรับบทเป็นเยี่ยนหวินจือ เหรินหาวรับบทเป็นจัวเหวินหยวน อันยงช่างรับบทเป็นซูเจียอี จางเย่รับบทเป็นซ่งเจียยิน หลี่ซงเหยาก็รับบทเป็นเหลียนเพียนนะครับ สำหรับเรื่องย่อซีรีส์พีเรียดเรื่องนี้จ้าวลู่ซือก็รับบทเป็นสางฉีเป็นลูกสาวคนเดียวของจอมพลใหญ่ฉางกงนะครับ ก็ได้ตอบรับคำท้าว่าจะมอบถุงหอมให้คุณชายแขวนเยี่ยน เยี่ยนหวินจือ ซึ่งก็รับบทโดยสวีไคเฉิง และชวนเขาไปชมโคมไฟเทศกาลหยวนเซียว หรือเทศกาลโคมไฟส่งท้ายวันตรุษจีนนั่นเองนะครับ หากไม่สำเร็จเธอก็จะยอมขึ้นร้องเพลงกลางงานเทศกาล แต่งานนี้กลับไม่หมูอย่างที่คิดนะครับ เพราะเยี่ยนหวินจือก็ไล่ตะเพิดฉางฉีไม่เล่นด้วยง่ายๆ เมื่อรู้ว่าเหยียนหวินจือเล่าเรียนวิชาที่สำนักศึกษาหลวงกัวจือเจี้ยน ฉางฉีก็คิดวิธีให้ตัวเองมีโอกาสใกล้ชิดเป้าหมายมากขึ้นนะครับ จนฉางกงผู้เป็นพ่อต้องบากหน้าไปกราบทูลฮ่องเต้ให้รับลูกสาวตัวยุ่งเข้าเรียนในสำนักศึกษาหลวง สุดท้ายฉางฉีจึงได้เข้าสำนักศึกษาพร้อมกับกัวเหวินหยวน รับบทโดยเหรินหาวนะครับ เพื่อนชายในวัยเด็ก จนได้ใกล้ชิดกับเหยียนหวินจือสมใจนะครับ คาแรคเตอร์ของจ้าวลู่ซือก็จะดูเหมาะกับบทแนวนี้มากๆนะครับ เพราะจากละครเรื่องล่าสุดสะดุดรักมิสเตอร์หลิงก็ได้สวมบทบาทพ่อแง่แม่งอนตามหยอกตามล้อกับพระเอกเหมือนกัน แต่สวีไคเฉิงเหมือนจะได้พลิกบทบาทจากผลงานแสดงนำเรื่องก่อนนะครับ เรื่องเธอคนนี้สตรีคนแกร่ง ที่ทนเรื่องดราม่ากว่าศิษย์สาวป่วนสำนัก แต่คาแรคเตอร์ของสวีไคเฉิงในเรื่องนี้กลับดูสุขุมและเป็นผู้ใหญ่กว่า อาจจะเป็นเพราะต้องรับบทคุณชายตัวท็อปของแคว้นเยี่ยนที่ต้องคอยรับมือบัณฑิตสาวตัวแสบ เลยต้องอาศัยความนิ่งเข้าสู้ นักแสดงนำทั้งจ้าวลู่ซือและสวีไคเฉิง ต่างก็มีผลงานเรียงคิวเตรียมลงจอให้ได้ติดตามกันอีกหลายเรื่องนะครับ ส่วนของจ้าวลู่ซือก็จะมีถึงสามเรื่อง ก็ได้แก่ หูท่ง Love Lies the Galaxy และก็เทียบท้าปฐพีนะครับ ส่วนสวีไคเฉิงก็มีสองเรื่องให้ติดตามกันนะครับ ก็คือเรื่องเย่เจ้าจือ แล้วก็โนเวอร์แลนด์นะครับ ศิษย์สาวป่วนสำนักก็ถือเป็นละครเรื่องที่สามของทั้งสองพระนางคู่นี้นะครับ ที่ได้ออนแอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากพระนางสองคนแล้ว ก็ยังมีนักแสดงคนอื่นๆมารับบทเสริมเพิ่มเติมเรื่องราวให้ศิษย์สาวป่วนสำนักน่าดูเข้าไปใหญ่นะครับ อีกคนที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือ อดีตสมาชิกบอยแบนด์เหรินหาว กับบทเพื่อนนางเอกสุดหล่อกั้วเหวินหยวนนะครับ แต่จะเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือไม่ก็ต้องติดตามกันไปยาวๆนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ไม่ควรพลาดนะครับ ไปติดตามได้ทาง We tv Thailand และ Youku นะครับ
ข้าน้อยจะจดจำคำสอนของใต้เท้า ประพฤติตัวให้ดี
มีเพียงเสียงพิณซึมลึกสู่ใจข้า